พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 คณิตศาสตร์ เล่ม 1
โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนัก มาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ วสินทำน้ำพริกปลาย่างหนัก 21 กิโลกรัม แล้วนำมาแบ่งใส่ขวดหนักขวดละ 350 กรัม จะได้น้ำพริกปลาย่างกี่ขวด มาทำความเข้าใจโจทย์กันเลยนะครับ 1. โจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการนำน้ำพริกปลาย่างมาแบ่งใส่ขวด 2. มีน้ำพริกปลาย่างหนักเท่าไร หนัก 21 กิโลกรัม 3. แบ่งใส่ขวดหนักขวดละเท่าไร หนักขวดละ 350 กรัม 4. โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามจะได้น้ำพริกปลาย่างกี่ขวด วางแผน มีน้ำพริกปลาย่างจำนวนหนึ่งนำมาแบ่งใส่ขวดหนักเท่าๆกัน หาคำตอบโดยใช้วิธีหาร ลงมือทำนะครับ วสินทำน้ำพริกปลาย่างหนัก 21 กิโลกรัม เท่ากับ 21 คูณ 1,000 จะได้เท่ากับ 21,000 กรัม แบ่งใส่ขวดหนักขวดละ 350 กรัม จะได้น้ำพริกปลาย่าง 21,000 หารด้วย 350 เท่ากับ 60 ขวด ตอบจะได้น้ำพริกปลาย่าง 60 ขวด ตรวจสอบ ความสมเหตุสมผลของคำตอบ มีน้ำพริกปลาย่างหนักประมาณ 20,000 กรัม แบ่งใส่ขวดหนักขวดละประมาณ 400 กรัม คำตอบควรได้ประมาณ 50 ขวด ดังนั้นคำตอบ 60 สมเหตุสมผลนะครับ ตรวจคำตอบ นำจำนวนน้ำพริกปลาย่างที่แบ่งได้มาคูณด้วยน้ำหนักน้ำพริกปลาย่างแต่ละขวด จะต้องได้คำตอบเท่ากับน้ำหนักของน้ำพริกปลาย่างทั้งหมดที่ผลิตได้ 60 คูณ 350 จะได้เท่ากับ 21,000 แสดงว่าคำตอบถูกต้อง มาดูอีกสักตัวอย่างนะครับ พัชชาซื้อกุ้งแห้ง 350 กรัม ซื้อกระเทียมครึ่งกิโลกรัม และซื้อผักกวางตุ้ง 450 กรัม สิ่งที่พัชชาซื้อทั้งหมดมีน้ำหนักรวมกันกี่กิโลกรัม มาทำความเข้าใจโจทย์กันก่อนเลยนะครับ 1. โจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการซื้อกุ้งแห้ง กระเทียม และผักกวางตุ้ง 2. ซื้อกุ้งแห้งเท่าไร ซื้อกุ้งแห้ง 350 กรัม 3. ซื้อกระเทียมเท่าไร ซื้อกระเทียมครึ่งกิโลกรัม 4. ซื้อผักกวางตุ้งเท่าไร ซื้อผักกวางตุ้ง 450 กรัม 5. โจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม สิ่งที่พัชชาซื้อทั้งหมดมีน้ำหนักรวมกันกี่กิโลกรัม วางแผน หาน้ำหนักของสิ่งที่ซื้อ 3 อย่าง หาคำตอบโดยใช้วิธีบวก ลงมือทำนะครับ พัชชาซื้อกุ้งแห้ง 350 กรัม เท่ากับ เศษ 350 ส่วน 1,000 จะได้เท่ากับ 0.350 กิโลกรัม ซื้อกระเทียมครึ่งกิโลกรัม เท่ากับ 0.5 กิโลกรัม ซื้อผักกวางตุ้ง 450 กรัม จะได้เท่ากับ เศษ 450 ส่วน 1,000 เท่ากับ 0.450 กิโลกรัม สิ่งที่พัชชาซื้อทั้งหมดมีน้ำหนัก 0.350 บวก 0.5 บวก 0.450 กิโลกรัม จะได้เท่ากับ 1.3 กิโลกรัม ตอบ สิ่งที่พัชชาซื้อทั้งหมดมีน้ำหนักรวมกัน 1.3 กิโลกรัม ตรวจสอบ ความสมเหตุสมผลของคำตอบ ซื้อกุ้งแห้งประมาณ 0.4 กิโลกรัม กระเทียม 0.5 กิโลกรัม และผักกวางตุ้งประมาณ 0.5 กิโลกรัม คำตอบควรได้ประมาณ 1.4 กิโลกรัม ดังนั้นคำตอบ 1.3 สมเหตุสมผล ตรวจคำตอบ นำน้ำหนักของสิ่งที่ซื้อ 2 อย่างรวมกัน แล้วไปลบออกจากน้ำหนักสิ่งที่ซื้อทั้งหมด จะต้องเท่ากับน้ำหนักของสิ่งที่ซื้ออย่างที่ 3 1.3 ลบ วงเล็บเปิด 0.350 บวก 0.5 วงเล็บปิด จะได้เท่ากับ 0.450 แสดงว่าคำตอบถูกต้อง